คอนเฟิร์มดวงชะตาปี 2566 สำหรับท่านที่เกิดในราศีตุลนะครับ ต้องบอกว่าในคลิปนี้นะkritconfirmนะฮะจะมาเจาะลึกดวงชะตาของท่านในปี 2566 ว่าดวงชะตาท่านในราศีตุลนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เรียกได้ว่าคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยจะครอบคลุมในปี 66 แทบจะทุกสิ่งทุกอย่างของคนราศีตุลในปี 66 เลยทีเดียวนะครับ ผมขออย่างเดียวครับทุกท่านครับ ช่วยกดแชร์ ช่วยกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปอย่างนี้ต่อไป จะกราบขอบพระคุณมากนะครับ ถ้าทุกท่านเมตตาkritconfirmช่วยกดดาวให้หน่อย หรือถ้าดูจบแล้วอยากจะดูดวงอย่างละเอียดkritconfirmกดโทรได้ที่ 1900111230 เช่นเดียวกันนะครับ เอาละคนราศีตุลมาคอนเฟิร์มดวงชะตาของท่านกันเลยดีกว่าครับสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีตุลช่วงปี 65 ที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นช่วงที่จังหวะชีวิตเนี่ยมันไม่ดี เพราะเนื่องจากดาวราหูเล็ง ซึ่งในตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็จัดว่าเป็นดวงแตกชนิดหนึ่ง หรือต้องพินทุบาทเขาเรียกว่าเสาเล็งเพกรักแล้วอสุรา เพราะนั้นเนี่ยในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยราศีตุลก็จะไม่ค่อยดี ที่ผ่านมาชีวิตอมทุกข์คุณเป็นคนที่ปิดทองหลังพระ จึงทำคุณแก่ใครไม่ขึ้น เขามองไม่เห็นคุณงามความดีของคุณเลย ก็มันถูกราหูเล็งอยู่นะราหูก็คือสิ่งมืดมิดปิดปิดบังบังมันเป็นเงา ในช่วงที่ผ่านมาราศีตุลเป็นคนหาเงินเก่งขยันหาเงินหาทองฮะแต่มันเก็บไม่อยู่ให้ใครกู้ยืมเนี่ยคุณไม่เคยปฏิเสธเลย แต่เวลาทวงเนี่ยโคตรยากเลยนะฮะนานวันเข้าเนี่ยหนี้คุณก็ศูนย์ใครก็ตามเดือดร้อนมาคุณไม่เคยปฏิเสธ แต่พอคุณเดือดร้อนกลับหาคนช่วยคุณไม่ได้เลยนะครับ นี่คือดาวราหูมันเล็ง ชีวิตมันเป็นอย่างนี้ แต่ต้องบอกความซวยเหล่านี้มันจะเริ่มหมดไป นับตั้งแต่ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าเล็งดวงชะตาคุณ 19 เมษายน 66 คุณจะดีขึ้น ดาวพฤหัสนี่ถือว่าเป็นดาวโชคลาภและได้ตำแหน่งราชาโชคอีกอยู่ในราศีแม่ธาตุอีก ซึ่งต้องบอกว่าดีมากๆเจริญก้าวหน้ามากๆ ในทางของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยก็จะบอกว่าดาวพฤหัสเป็นธาตุดิน แต่ในทางโหราศาสตร์ที่เป็นต้นกำเนิดจริงๆเขาให้ดาวพฤหัสนั้นอยู่ในเกณฑ์ธาตุไฟ ซึ่งอยู่ในราศีเมษธาตุไฟก็ถือว่าให้คุณในมุมที่ดีมากๆ ต้องบอกว่าดาวพฤหัสเป็นดาวที่ใช้ทำนายดวงรายปีในวิชาโหราศาสตร์ เพราะว่าดาวพฤหัสจะโคจร 1 ปีต่อ 1 ราศี เพราะฉะนั้นครับในตำราดั้งเดิมของคัมภีร์ฮินดูกล่าวยืนยันเจาะจงไปว่าดาวพฤหัสเป็นดาวที่ให้คนมีโชคลาภและร่ำรวย หรือพูดได้เลยนะครับว่าคนที่จะมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมาได้นั้นพฤหัสจะต้องให้หรือเป็นผู้บันดาลให้นั่นหมายถึงว่าดาวพฤหัสบดีในดวงชะตา ถ้าได้ตำแหน่งที่ดี มีความสัมพันธ์ที่ดีกับราศีของคุณนะครับต้องคอนเฟิร์มกันเลยว่าพฤหัสนั้นเป็นเจ้าแห่งโชคลาภถ้าพูดกันถึงดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้ามาเล็งราศีตุลเนี่ยคุณจะมีโอกาสร่ำรวย มีความมั่งคั่ง เพราะฉะนั้นดูดาวพฤหัสเป็นสำคัญ และในตำราโหราศาสตร์ดั้งเดิมของคนไทยเรียกว่าคัมภีร์จักรธิปนีกล่าวถึงพฤหัสให้ตำแหน่งดีที่สุดก็คือตำแหน่งอุดเขาบอกว่าผิวพฤหัสบดีเป็นมหาอุดผู้นั้นจะมีทรัพย์มากมียวดยานพาหนะ และจะมีปัญญาแก้วกล้ายิ่งนักรูปงาม เรียกได้ว่าดี มากๆเลยนะแม้ว่าจะเป็นตำราเก่าแก่ของมหาฤาษีพฤครุที่จะนำมาทำนายท่านเนี่ยก็จะบอกได้ว่าไม่มีอะไรที่จะต้องสงสัยในคุณสมบัติด้านความดีงามของดาวพฤหัสบดีซึ่งต้องบอกว่าชาวราศีตุลครับจากที่ผ่านมามันซวยๆแต่ตอนนี้ท่านกำลังดีขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับหลังจากดาวพฤหัสโคจรเข้าเล็งร่วมกับราหูเป็นคู่เทคนิคภาพรวมของชีวิตคุณในระยะนี้เนี่ยต้องบอกว่าสบายใจหายห่วงได้เลยหลังจากสงกรานต์นี่เรียกได้ว่าชีวิตคุณที่ผ่านมาไม่ว่าจะสะบักสะบอมตกระกำลำบากอย่างไรก็แล้วแต่หลังจากนั้นดวงชะตาคุณจะดวงดีลอยลำมาเลยโอกาสความสำเร็จกำลังมาหาคุณแล้วนะครับความใฝ่ฝันที่คุณเพ้อฝันมานานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันจะต้องสมหวังอย่างแน่นอนมันใกล้จะเป็นจริงและมันจะไม่เป็นความฝันลมลมแล้งแล้งแต่ขอให้คุณมีกำลังใจและฮึดสู้ขึ้นใหม่สักครั้งหนึ่งโดยหลักโดยรวมในเรื่องของการเงินการทองของชาวราศีตุลต้องบอกว่าหลังจาก 19 เมษายนนี่ถือว่าเฮงเลยนะครับที่ผ่านมาเป็นปีๆเนี่ยการเงินของคุณเนี่ยมันย่ำแย่ถึงแม้จะพอมีพอกินแต่มันก็เป็นเงินหมุนน่ะแต่ต้องบอกว่าเมื่อดาวพฤหัสเข้าเล็งราศีตุลครับการเงินของคุณอยู่ในช่วงขาขึ้นแล้วนะฮะแต่จะขึ้นมากขึ้นน้อยขนาดไหนอันนี้แล้วแต่บุญทำกรรมแต่งแต่อย่างน้อยเนี่ยขอให้คุณมั่นใจได้เลยครับว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นขอเพียงแต่คุณอย่าท้อถอยหมั่นทำบุญหมั่นเข้าหาผู้ใหญ่ชีวิตคุณจะเจริญก้าวหน้าและสมหวังอย่างแน่นอนเลยนะครับในเรื่องการงานในปี 66 ชาวราศีตุลที่ผ่านมาล้มลุกคลุกคลานกับชีวิตเหลือเกินคุณท้อแท้ผิดหวังซ้ำๆซากๆแต่ต้องบอกในระยะนี้เนี่ยความสำเร็จมันกำลังจะมาหาคุณนะครับแต่ไม่ว่าชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จมากแค่ไหนคุณอย่าประมาทอย่าได้หลงระเริงในยามที่มันขึ้นและที่สำคัญถ้าคุณท้อแท้ใจขอให้คุณฮึดสู้คุณกำลังจะได้ลืมตาอ้าปากได้แล้วนะครับในเรื่องความรักครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากดาวพฤหัสนี่เป็นดาวคู่เมื่ออยู่ในเรือนคู่ปัตตนิถือว่าเด่นมากๆเพราะฉะนั้นโสดอยู่หลัง 19 เมษายนคุณเตรียมตัวเลยนะฮะกำลังรุ้นเรื่องความรักกับใครอยู่เขาไม่ชอบไม่สนใจลองไปคุยหลังจาก 19 เมษายนดูสิเรียกได้ว่ามีโอกาสสมหวังลองใหม่สักตั้งนะฮะมีโอกาสประสบความสำเร็จถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วและอยากรู้ว่าคนนี้ใช่เนื้อคู่ของคุณไหมนะครับผมบอกเลยว่ามีโอกาสใช่แน่นอนนะครับแต่แม้ว่าจะไม่ได้อยู่กันจนแก่เฒ่าเพราะยังไงก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งตายก่อนแต่ก็จะเป็นคู่ที่คบกันเนิ่นนานมากเลยแต่สำหรับคนที่ยังมองไม่เห็นเลยยังนึกไม่ออกว่าจะเจอใครใจเย็นๆนะฮะคู่คุณมาแล้วครับไม่นานเกินรอจะมีโอกาสที่จะได้เจออย่างแน่นอนคอนเฟิร์มนะครับในเรื่องการเรียนการสอบแข่งขันต่างๆต้องบอกเลยนะครับคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยในเรื่องของสุขภาพครับต้องบอกว่าที่ผ่านมาอาจจะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆแต่ในช่วงนี้สุขภาพคุณจะดีขึ้นถึงเจ็บป่วยด้วยคุณก็จะหายเรียกได้ว่าสุขภาพคุณจะแข็งแรงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา แต่ยังไงก็อย่าประมาทนะครับอยากดูดวงกับหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มอย่างละเอียดกดที่เบอร์ 1900111230 ขอย้ำอีกครั้งนะครับ 1900111230 นะครับถ้าท่านอยากจะเสริมดวงให้ดวงชะตามันดียิ่งกว่านี้แล้วล่ะก็ผมแนะนำกำไลกฤษคอนเฟิร์มของผมนะครับท่านหามาใส่ซะจะหนุนนำดวงชะตาท่านทั้ง12ราศีนะครับเพราะมีสัญลักษณ์12ราศีอยู่รอบวงเลยทีเดียวนะครับพร้อมทั้งมีคาถามหามงคลถึง11บทท่านใดที่รู้สึกว่าตัวเองดวงตกมีอุปสรรคลองใส่กำไลนี้ดูนะครับรับประกันท่านจะพึงพอใจและพบอะไรที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตของท่านอย่างแน่นอนเลยทีเดียวคอนเฟิร์มนะครับเพียง 1,111 บาทค่าจัดส่งฟรีนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 0859743945 หรือพิมพ์ข้อความในเพจเลยนะฮะเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ